มาดูตรงนี้มีอะไรเชื่อมห่วงมันน่ารักใช่ เนี่ยค่ะเขาเชื่อมห่วงแขวนคอเนาะเป็นวัตถุมงคล ในหลวงคู่ราชินีด้วย อาจจะเป็นปีอะไรที่มีความหมายของเขาอะเนาะปีพ.ศ. 1970ตรงกับพ.ศ. 2513อาจจะเป็นปีที่มีความหมายสำหรับท่านเจ้าของเหรียญนะคะ เขาก็ทำห่วงแขวนคอ แท้ แท้ ครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30 บาท1 บาท 2505ตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละ3 บาท อันนี้ปลอมชัดเจนเลยเห็นไหมคะตัวเบลอไปหมดเลยมองไม่เห็นองค์พญาครุฑนะคะ ปั๊มแทบจะไม่ติดอะค่ะตัวหนังสือก็ ไม่เป็นระเบียบเนาะเบลอไม่ชัดอะค่ะ สีก็ไม่ใช่เห็นไหมคะสีที่บอกว่าอันดับแรกเห็นไหมคะสีผิวเขาก็ผิดกันเลยเหลืองกับขาวนิกเกิลนะคะ นิกเกิลกับอัลปาก้าอันนี้ก็จะเป็นครุฑ บาท17รับซื้อ15 บาท ครุฑตรงค่ะครุฑตรง2525ที่เหรียญเขาระบุว่า2525จำนวนผลิตจริงจะอยู่ที่นกวายุภักษ์ตรงนี้ค่ะใต้คำว่าบาทจะมี25 26 27 28 29นะคะ5 พ.ศ.ด้วยกันค่ะผลิตทั้งหมดนะคะ5 พ.ศ. พ.ศ.ที่หายากสุดคือ2526ผลิต100,000 เหรียญราคาหลักร้อยค่ะหลายร้อยบาทนะคะลองส่องดูค่ะ2526 2520ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ8 บาท1 บาทตราแผ่นดินรับซื้อ3 บาท ครุฑ บาท17รับซื้อ15 บาทวันนี้ไม่สวยเลยแต่ไม่เป็นไรก็ให้ไป8 บาทนะคะ1 บาทครุฑบาท17เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะธาตุครบค่ะดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะมีพุทธคุณโดยไม่ต้องปลุกเสก สายมูจะรู้ดีนะคะครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะให้ไป อันนี้บาทตราแผ่นดินรับซื้อ3 บาท1 บาทตราแผ่นดินรับซื้อ3 บาท ครุฑ เก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้30 บาท1 บาทตราแผ่นดิน1 บาทตราแผ่นดินเหรียญละ3 บาทค่ะ เนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวป้านาก็คิดตังค์ให้ตามนี้เลยเครื่องเงินป้านาก็รับนะคะแหวนเงินสร้อยเงินที่ขาดนะคะ อะไรที่ผลิตจากเงินนะคะเหรียญที่เป็นเนื้อเงิน สร้อยเงินแหวนเงินไม่ใช้แล้วนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วก็อย่าทิ้งนะส่งมาขายได้ค่ะป้านารับซื้อ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเจอเนี่ยค่ะเหรียญแบบนี้ท่านเอาไว้ท่านก็ไม่ได้ใช้แล้วส่งมาได้ค่ะ ก็เป็นเงิน ได้มีเงินไปใช้จ่ายเนาะ ได้ต่อชีวิตได้ไปลงทุนก็ได้นะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ โอเคค่ะ